2 เคล็ดลับค้นพบความเก่งในตัวเองค่ะ คุณหรือเปล่าคะที่วันนี้นะคะ คุณรู้สึกค่ะว่าตัวเองไม่มีอะไรดีเลยในชีวิต ไม่เก่งอะไรเลย ทำอะไรไม่เคยสำเร็จ ทำอะไรก็ไม่ได้ วันนี้อยากจะเข้ามาทำออนไลน์ค่ะ เขาบอกว่าให้เอาสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราถนัด สิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราเก่งออกมาทำค่ะ เฮ้ย แล้วเราเก่งอะไรอะ เฮ้ย แล้วเราทำอะไรเป็นวะ ไม่เห็นจะทำอะไรเป็นเลยสักอย่าง สิ่งที่เราอยากจะบอกคุณวันนี้อย่างแรกเลยก็คือว่า ทุกคนค่ะ มีความเก่งอยู่ในตัวค่ะ ทุกคนค่ะ มีดีอยู่ในตัวเองค่ะ มีแน่นอนที่สุด จอยรับประกันข้อนี้ได้ เพียงแต่วันนี้ หลายๆครั้งค่ะ คุณก็โดนโลกเปลี่ยนจนคุณลืมมันไป คุณโดนสังคม โดนครอบครัว โดนเพื่อน ทำให้คุณลืม ทำให้คุณจำมันไม่ได้ค่ะ สิ่งแรกนะคะที่ทำให้คุณกลับไปจำมันได้ นั่นก็คือให้เวลากับตัวเองในการกลับไปทบทวนค่ะว่า ที่ผ่านมาในอดีตตอนเด็กๆ ตอนประถม ตอนมัธยม คุณเคยทำอะไรสำเร็จมาบ้าง คุณเคยได้รับรางวัลอะไรมาบ้าง คุณเคยทำให้พ่อแม่ภูมิใจในเรื่องไหนบ้าง หรือคุณเคยภูมิใจในตัวเองในเรื่องไหนบ้าง เฮ้ย คุณเคยวิ่งแข่งชนะ คุณเคยเป็นหัวหน้าห้องหรือเปล่า คุณเคยทำอะไรคะที่ทำให้คุณรู้สึกสำเร็จในตอนเด็ก พิมพ์มาบอกจอยหน่อยได้ไหมคะว่า คุณเคยทำอะไรสำเร็จบ้าง อย่างจอยนะคะ จอยเป็นคนที่ชอบแข่งขันชอบประกวดมาก จะบอกว่าทำอะไรได้บ้างนะ โอ้โห เล่าไม่พอ เล่าไม่ไหวนะคะ จะแข่งทุกอย่าง everything jingle bell ค่ะ ตั้งแต่ป.1 เนี่ยก็แข่งอ่านร้อยแก้ว อ่านร้อยกอง แข่งร้องเพลง ไปรำ เป็นตัวแทนรำ เล่นดนตรีไทย เล่นอังกะลุง เล่นซอ พอเข้ามัธยมอ่ะ แค่มัธยมนะ ก็ทุกอย่างค่ะ เป็นนักดนตรีไทยของโรงเรียน เป็นตัวแทนแข่งนู่นนี่นั่น everything ทุกอย่างทุกหมวดค่ะ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ดิฉันเอาหมดค่ะ เห็นเปล่าว่าบางครั้งอะเราเก่งอะไรมาเยอะมาก เราเคยสอบโควต้าจุฬาได้ เราเคยแบบไปแข่งตอบปัญหารัฐสภา กับชาวบ้านชาวเมือง อะไรอย่างเงี้ย คือทำไมอะ แล้วแต่ทำไมวันนี้เราถึงรู้สึกว่าเราไม่มีดีอะไรเลยวะ คุณเคยสงสัยปะ ทำไมวันนี้เราถึงรู้สึกว่าเราไม่เก่ง เราไม่ดี เราไม่มีอะไรเลย แต่พอคุณได้นึกถึงสิ่งนี้ค่ะ นึกถึงว่าอดีตคุณเคยมีความสำเร็จใดมาอะไรมาบ้าง คุณจะรู้สึก ถึงความมั่นใจขึ้นมาอีก step หนึ่งเลยจริงไหม เมื่อกี้จะให้คุณลองกลับไปนึกแล้วใช่ไหมคะว่าคุณจำอะไรได้บ้างคะ ในตอนวัยเด็กคุณมีความสำเร็จอะไรบ้าง พิมพ์มันออกมา เขียนมันออกมาใส่สมุดของคุณก็ได้ค่ะ แล้วคุณจะมีความสุขกับสิ่งนั้น คุณจะได้รู้สึกได้ค่ะ ถึงความมีดีในตัวเอง คุณจะรู้ได้ค่ะว่าคุณมันมีของดีอยู่เว้ย ทำไมฉันลืมมันไปวะ เราก็ไม่ใช่คนกระจอกงอกง่อยนะเว้ย คุณมันก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งค่ะ กลับไปจำสิ่งนี้ให้ได้นะคะ แล้วพิมพ์มาบอกจอยหน่อยว่า คุณจำอะไรได้บ้าง กับเรื่องเรื่องนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กับครูจอย Social Media Expert สอนสร้างสื่อโซเชียล by ครูจอยค่ะ บ๊ายบายค่ะ